ก็สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะไปดูรูนครับ รูนในปี 2022 นะครับว่ารูนไหนน่าใช้บ้างครับ เราก็เข้าไปที่หน้ารูนเลยครับ เราก็มาดูรูนทั้งหมดนะครับ รูนนะครับก็มี 3 ประเภทนะครับ มีรูนโจมตี รูนพิเศษ แล้วก็รูนป้องกันนะครับ ก็ตามชื่อรูนเลยครับ รูนโจมตีครับให้ค่าพลังโจมตี รูนเจาะเกราะให้ค่าเจาะเกราะนะครับ รูนอัตรา critical นะครับ ก็เพิ่มโอกาส critical นะครับ รูน critical ครับ เพิ่มความแรงของ critical นะครับ รูนแม่นยำครับ ให้ค่าแม่นยำนะครับ ขอขยายความหมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น skill ประเภทเผานะครับ ก็มีโอกาสติดมากขึ้นนะครับ รูนทะลุครับ ทะลุโอกาสบล็อกนะครับ รูนเจาะธาตุครับ ก็เพิ่มการเจาะธาตุนะครับ รูนโจมตีธาตุครับ เพิ่มพลังธาตุนะครับ โจมตีธาตุ รูนต้านทานเจาะเกราะนะครับ อันนี้ก็ตามชื่อเลยครับ อันนี้แปลผิดนะครับ จริงๆมันคือต้านทานเจาะเกราะนะครับ ลดการเจาะเกราะนะครับ รูนป้องกันครับ รูน HP เพิ่มเลือดนะครับ รูนป้องกันเพิ่มค่าพลังป้องกัน รูนบล็อก เพิ่มโอกาสบล็อกนะครับ รูนลด damage ครับ บล็อก damage นะครับ ขอขยายความนะครับ2รูนนี้นะครับ อันนี้โอกาสบล็อกนะครับ อันนี้บล็อก damage ครับ สมมุติ 30% นะครับ ก็ damage 10,000 ครับ บล็อก damage 30% นะครับ ก็เหลือ damage 7,000 นะครับ รูนภูมิคุ้มกันนะครับ ก็สมมุติประเภท เดี๋ยวขอขยายความก่อนครับ debuff ต่างๆนะครับทำให้ไม่ติด debuff ต่างๆนะครับ โอกาสครับ โอกาสต้านทาน buff ต่างๆนะครับ เช่นประเภทเผาอะไรแบบนี้นะครับ แช่แข็งครับก็มีโอกาสด้วยนะครับ ต้าน cri นะครับ ก็คือต้านโอกาสติด critical นะครับของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ต้านทานธาตุครับ น่าจะลดธาตุนะครับ อันนี้เพิ่มพลังชีวิตของสัตว์ขี่นะครับ พลังชีวิตของพาหนะ อันนี้ต้านทาน critical นะครับ ก็ต้านความแรงของ critical นะครับ มาดูรูนพิเศษกันบ้างครับ อันนี้รูนพลังโจมตีครับ รูน HP รูนบล็อกลด damage อัตรา cri ก็เหมือนกันเลยครับกับรูนตั้งสายพลังโจมตีและสายป้องกันนะครับ อันนี้เอามารวมกันครับ critical เจาะเกราะป้องกัน อันนี้ก็จะเพิ่มมาครับเป็นรูนความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็วนะครับ ต้าน cri อันนี้ก็จะเป็นรูนฟื้นฟูนะครับ เพิ่มการฟื้นฟูเลือดนะครับ แม่นยำภูมิคุ้มกันทะลุ อันนี้ก็เป็นรูนธาตุนะครับ ก็ เพิ่มการแปลงธาตุนะครับของสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ครับแล้วก็จะได้เจาะธาตุด้วยครับอันรูนธาตุนะครับ ส่วนรูนพลังนะครับก็เป็นการลดการแปลงธาตุนะครับและเพิ่มการเจาะเกราะนะครับ รูนสัตว์ขี่ครับเพิ่มพลังป้องกันพาหนะครับแล้วก็ HP พาหนะครับ รูนโจมตีธาตุครับเพิ่มพลังโจมตีธาตุนะครับ ต้านทานธาตุเหมือนกันครับอันนี้กระหน่ำยิงนะครับขอ แก้นะครับตรงนี้นะครับเป็นการ ต้านเจาะเกราะนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีครับ อันนี้ก็ปกติเลยครับตามนี้ครับต้านทาน critical นะครับ รูนสุดท้ายครับก็เป็นรูนความคล่องตัวนะครับก็ ต้านทานการเจาะเกราะนะครับแล้วก็ ต้านทาน critical นะครับในส่วนนี้นะครับ น่าจะแปลผิดนะครับต้านทาน critical ครับ 2.5 ครับ ก็ไปดูเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับก็จะเขียนว่าต้านทานเจาะเกราะนะครับ เหมือนกับรูนนี้นะครับ เรามาดูวิธีการใส่รูนนะครับ รูนเน้นอัตราคีนะครับก็ใส่อัตรา critical นะครับเยอะๆครับผสมกับแรง critical นะครับ แต่ถ้าหากเจอบล็อกเยอะๆนะครับก็ให้ใส่ทะลุนะครับผสมเข้าไปนะครับ ส่วนถ้าเกราะเยอะนะครับก็ให้ใส่เจาะเกราะนะครับ ส่วนคนที่เล่นคนนิยมครับก็ใส่เป็นอัตรา critical ครับผสมกับ แรง critical ครับ ส่วนรูนสีฟ้าครับก็เป็น บล็อกครับแล้วก็บล็อก damage นะครับ รูนม่วงครับก็แล้วแต่มีนะครับก็ส่วนมากเขาจะปั้นอัตราคีนะครับ รูนสาย blast damage ครับเอา damage ล้วนๆครับก็ใส่เป็นเจาะเกราะกับ ทะลุนะครับ เรามาดูรูนที่แก้ทางกันเองนะครับ รูนโจมตีครับเจาะเกราะครับก็จะแก้ทางกับเกราะนะครับ ดังนั้นครับต้องดูครับว่า ส่วนมากคนในเซิร์ฟครับเขาจะใส่อะไรครับอะไรเยอะกว่าครับ รูนอัตรา critical ครับกับแรง critical ครับก็แก้ทางกันเองครับโดยรูน บล็อกครับแล้วก็ต้าน cri นะครับก็ทำให้โอกาสเกิด critical น้อยลงนะครับ รูนอะไรอีกรูนทะลุนะครับ ก็จะแก้ทางกับรูนบล็อกนะครับและ บล็อก damage นะครับสองรูนนี้นะครับแก้ทางกันครับ ส่วนแม่นยำนะครับทำให้อาวุธนะครับหรือ skill ต่างๆครับมีโอกาส โดนศัตรูนะครับเป็นประเภท debuff นะครับเช่นเผานะครับ และรูนที่แก้ทางของ debuff ต่างๆนะครับก็เป็นรูนภูมิคุ้มกันนะครับ ที่ลดโอกาส เกิดเผาต่างๆนะครับเกิด debuff ต่างๆนะครับ ก็วิธีการใส่รูนก็แล้วแต่เพื่อนๆครับต้องดูครับว่าคนในเซิร์ฟครับ เขาเล่นรูนอะไรกันเยอะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับใส่อัตรา critical เยอะครับก็ใส่รูนสีฟ้าแก้ทางเลยครับ รูนต้านคีกับรูนบล็อกครับ คนในเซิร์ฟครับเกราะเยอะครับคนนั้นเกราะเยอะส่วนมากคนที่เราเจอครับก็ใส่เจาะเกราะ ทะลุแล้วก็อัตราคีนะครับสำหรับอาวุธที่เล่นอัตราคีนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับเพราะว่ามันไม่ตายตัวครับบางรูนมันแก้ทางกันเองครับเราต้องรู้ครับว่า รูนแต่ละรูนครับแก้ทางกันยังไงนะครับ ก็ขอประมาณนี้กับรูนนะครับก็แนะนำครับให้ไปดูคลิปเกี่ยวกับสถานะพื้นฐานนะครับก็จะได้รู้ครับว่า stack แต่ละอย่างครับมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ เพื่อเอามาปรับใช้กับรูนและก็ไอเทมต่างๆได้นะครับ